ครบรอบวันคล้ายวันเกิด 69 ปี กับศาสนาจารย์ดร.สำรวย สิมศิริวัฒน์ ศิษยาภิบาลคริสตจักรเมืองบุรีรัมย์ ด้านประตูของท่านจะเป็นเหล็กและทองสำริด และพลังวังชาของท่านจะอยู่คู่คืนวันของท่าน เฉลยธรรมบัญญัติ บทที่ 33 ข้อ 25
และสุดห่วง ถนอมดังแก้วตา ดุจดังบิดาที่รักลูก ปลูกฝังสร้างชีวิต อุทิศทั้งจิตใจ หวังเพียงให้เจ้าเติบโต จากวันที่เกิดมา ลูกจ๋าพ่อห่วงใย ดูแลอยู่ไกลไม่ทิ้งห่าง เมื่อยามมีปัญหา เข้ามาช่วยแก้ไข นี่แหละหัวใจผู้รับใช้ จะทุ่มเท ร่างกาย จิตใจและวิญญาณทุกโมงยามสั่งสอนเทศนา ด้วยมานะและอดทน ต่อสู้ไม่เคยหวั่น ในใจนั้นหวังเพียงจะเติบโต ไม่ว่าเป็นหรือตายกลับกลายเป็นผงคลี จะไม่หนีจากทางที่มุ่งหวัง เปี่ยมพลังที่ฝังใจ หลักชัยที่หมายมั่น รอวันนั้นรางวัลแห่งศักดิ์ศรี สุดรักสุดบูชา สอหาน้ำพระทัย ถ่อมจิตใจในพระเจ้า เชื่อฟังพระบัญชา สั่งว่าจงเลี้ยงดู ฝูงแกะที่เราได้มอบหมาย ไม่คิดจะท้อแท้ หากแม้กายเสื่อมไป แต่จิตใจ
โอเคค่ะกำลังจะถึงเกาะช้างแล้วนะคะ เราทำเหมือนกับนางเอกหนัง
ตอนนี้คณะพามาเที่ยว
ไททานิก
เรากำลังลุยเรือนะครับเราใกล้จะถึงเกาะช้างแล้วอีกประมาณ10 นาที ตอนนี้มีตะลอง เอ๊ะเปิ้ลมี ยายแมวตื่นเต้นกว่าคนอื่น
มาเป็นจำบ่อย
โอเค
เอาพอใส่กับบ่เป็นหยัง ทะเลสวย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 วันนี้เรามาทะเลกันนะคะ รอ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 นั่งชิงช้าแกว่งบ้างสิ มันจะได้สวยเออแกว่งเหมือนธรรมชาติธรรมชาติวัยรุ่นวัยรุ่น โอเค
โอเคนะคะ อันนี้ทะเลชลบุรีใช่ไหมพี่ ระยอง บรรยากาศสุดยอด บรรยากาศสุดยอดถ่ายทั่วๆทางกันให้ดูหน่อยพี่หนุ่ยโอเค สุดยอดสุดยอด
เพียงเจ้าเติบโต ไม่ว่าเป็นหรือตาย กลับกลายเป็นผงคลี จะไม่หนีจากทางที่มุ่งหวัง เปลี่ยนพลังที่ฝังใจ หลักชัยที่หมายมั่น รอวันนั้นรางวัลแห่งศักดิ์ศรี ไม่ว่าเป็นหรือตาย กลับกลายเป็นผงคลี จะไม่หนีจากทางที่มุ่งหวัง